เปล่าคะ เอ้ยนั่นนะเจ๊ทำอะไร เอ๊ะน้องยิ้มให้เจ๊อีกแล้ว พอเจ๊อุ้มมาน้องก็ยิ้มใช่ไหมโอ้หัวเราะอย่าเลยดูสิน้องหัวเราะอย่าเลยลูก เออโอ้ดีใจเจ๊เจ๊อุ้มเหรอ โอ้ชอบจังเลยครับอู้เจ๊รักผมดูสิ เจ๊อุ้มโอนะโอรู้ไหมครับ
ไม่อยู่ไม่อยู่
อืมโอรู้สิโอยิ้มหวานเลยเจนีน่าอุ้มโอยิ้มใหญ่เลยใช่ไหมครับ โอดีใจเจ๊เจ๊อุ้มนะ ใช่เปล่า อืมแอมเนี่ยโอก็ยิ้มเรื่อยๆเลยนะโอ มีความสุขเจนีน่าอุ้มนะลืมตามาดูเจเจสิ เอ๊ะ เอ๊ะดูสิเจเจอุ้มอยู่หรือเปล่านะโอ้งงๆเลย ว้าว โอง่วงแล้วให้โอนอนก่อนได้ไหมคะ
แต่เออ
โอยิ้มอยู่นั่นแหละเอ๊ะนั่นแหละ โอยิ้มอยู่นั่นแหละโอยิ้มเอ๊ะโอหัวเราะเหรอ เจ๊ดีใจไหมคะโอยิ้มให้เจ๊เจ๊ดีใจไหมคะ
แต่
ดีใจค่ะ
วันนี้